เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านทำเลสวยเลยนะครับ ติดถนนถึงสองด้านนะครับ อยู่อาศัยได้ค้าขายเหมาะ เดินทางก็สะดวกครับ แล้วก็ไม่อึดอัดไม่แออัดด้วย ติดถนนสองด้านโปร่งโล่งสบาย มีบ้านหนึ่งหลังครับ เหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยได้ ตัวที่ดินทำเลดี ราคาก็ไม่แพงครับ สี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง สี่แสนแปดหมื่น บาทครับ อยู่หลังโรงเรียน ในหมู่บ้านครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยว พื้นที่ เจ็ดสิบเก้า ตารางวา น้ำไฟพร้อม เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง พร้อมโอนครับ อยู่ในอำเภอเมืองครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดารครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก อยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ใกล้กับอบต.น้ำร้อนครับ ใกล้โรงเรียนอบต.น้ำร้อน เจ้าของขายเอง ราคาสุดคุ้ม ไม่ผ่านนายหน้า ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าไว้เลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่เขาเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ